ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอด จะพาท่านผู้ชมไปเมืองไปติดตามสรุปโค้งสุดท้าย จากช่องเจนางนำโชคนะคะงวดนี้เก้าเก้าสำนักเก้าเซียนค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดได้สรุปมาเรียบร้อยแต่ว่าแอดจะ เอาท่านผู้ชม เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่าแต่ละสำนักที่แอดสรุปมามีตัวใดแน่นะคะท่านผู้ชมค่ะไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ ห้า แปดเจ็ด ตัวรองลงมาก็คือศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองสาม สองห้า สองเจ็ด เลขสามตัวมีศูนย์แปดสาม กับห้าแปดเจ็ดมีแค่นี้นะคะ ส่วนล่าง ล่างล่าง ล่างเก้ากับศูนย์ด้วยค่ะท่านผู้ชม มีเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์ห้า ติดกันแท้ นี่ค่ะมีประมาณนี้ เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์แปดอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะท่านผู้ชมศูนย์แปดอีกตัวหนึ่ง แอดติดเขียนติดกันผลขออภัย ส่วนของ ของอาจารย์สองนะคะ อาจารย์สองให้เด่นบน เด่นบนสี่เอ้ามาเปียกหมูเลยค่ะท่านผู้ชม เด่นบนสี่ ให้ห้าสี่สอง แล้วก็สี่สอง ห้าสี่สาม แล้วก็สี่สาม ส่วนล่างเด่นล่างนะคะ เด่นล่างศูนย์ ให้ศูนย์หกหกศูนย์แค่นี้ อันนี้คือของ อาจารย์สองนะคะ ส่วน เซียนบ้านผือ เซียนบ้านผือให้เด่น สองกับเจ็ด สองกับเจ็ด เพิ่นให้สองเจ็ดสามสอง แปดสามแปดเจ็ด เลขสามตัวให้เจ็ดสามสอง สองห้าแปด เจ็ดแปดสาม แล้วก็สองแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมมีแค่นี้ ล่างล่าง ล่าง ล่างให้เก้าแปด เก้าศูนย์ แล้วก็แปดศูนย์โอ้ยเกือบบ่พอท่านผู้ชมค่ะ เบียดเสียดเหลือเกินนี่นะคะ อันนี้คือของเซียนบ้านผือนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนของพ่อเอนะของของพ่อเอ เลขอมตะของพ่อเอก็คือ แปด หนึ่งสาม เลขจับคู่ของพ่อเอก็คือ แอดจะสรุปให้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เด่น เด่นหนึ่งกับแปด เลขจับคู่มีแปดสาม แปดหนึ่ง แปดหก ศูนย์แปด หนึ่งสาม หนึ่งหก สามหก มีแค่นี้นะคะ ของแม่เพชรร้อยล้าน ของแม่เพชรพนิเด่นที่แปดนะคะท่านผู้ชมค่ะ แม่เพชรเด่นแปด <coughs> รองเก้า เด่นแปดรองเก้า ของแม่เพชรมีศูนย์แปดสอง สามแปดสอง แปดเก้าสาม สามเก้าแปด เลขสองตัวก็สิมีเก้าเจ็ด ศูนย์สาม แปดสอง แปดแปด แปดเจ็ดนี่คือของแม่เพชรนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขีดเส้นใต้คือเราเน้นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเน้นของแม่เพชรนะคะ ตัวเน้นของแม่เพชรส่วนการบ้านของเจ๊นางนะคะ การบ้านของเจ๊นางสิมี สามหนึ่ง สามศูนย์ ศูนย์แปด นี่ยังอีกแล้วจำไม่ได้ <coughs> เจ็ดแปด ศูนย์สี่ เลขสามตัว หกศูนย์แปด เก้าศูนย์แปด หกสามหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง แอดเน้นตัวนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เน้นตัวนี้ เน้นตัวนี้ นี่นะคะ บนแอดมักแปดด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนล่าง ล่างแอดว่าศูนย์แน่นอน นะคะ อันนี้คือสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายของแต่ละสำนักพร้อมกับการบ้านของแอดพร้อมนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อ เริ่มต้นตั้งแต่ของ เอฟ ซี ใจดีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ท่านผู้ชมมือ เดี๋ยวแอดจะถ่ายลงถ่ายคลิปอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แอดใส่กระดาษแผ่นเดียวก็เลยบ่ค่อยเห็นคักเท่าใด ค่ะท่านผู้ชมคะก็ตามนี้นะคะท่านผู้ชมคะ เอ่อตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของ ของเซียนของสำนักต่างๆนะคะที่มาลงช่องเจนางนะคะก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้านะคะมีทั้งหมดเก้าสำนักนะคะท่านผู้ชมคะ เก้าสำนักนี่พร้อมทั้งการบ้านของแอดนะคะ เดี๋ยวแอดจะถ่ายลงให้ท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็คอยท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอไปทำการบ้านเลยนะคะโค้งสุดท้าย ตัวสรุป <coughs> ที่สำคัญที่สุดคือ สรุปการบ้านของเจนางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สรุปการบ้านของเจ๊นาง ถ้าไผมีเงินในกระเป๋า เน้นๆหนักๆคือ ศูนย์ ล่างล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวเลขมีเขามีหลุดท่านผู้ชมค่ะถ้าสบบ่แม่นถ้าสบบ่ใช่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าตามเส้นทางของการเฮ็ดการบ้านของแอด มันมีความจำเป็นที่จะมาตัวนี้นะคะ ความน่าจะเป็นของตัวเลขนะคะท่านผู้ชมค่ะเอ่อย้อนหลังไปเมื่อหลายงวดที่ผ่านมาที่แอดเฮ็ดมา มันก็เข้ามาตลอดนะคะเหตุการณ์บ้านมาตลอด งวดที่แล้วเก้าเหลือเก้าสองสองเก้า งวดนี้เหลือสามหนึ่งหนึ่งสามกับสามศูนย์ศูนย์สามนะคะ อันนี้คือการบ้าน แถมอีกตัวหนึ่งคือศูนย์แปดนี่มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน ได้นำไปพิจารณาได้นำไปหยิบจับเสี่ยงซื้อกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แอดก็อยากเว้าให้ท่านผู้ชมฟังอยากแบ่งปันนะคะเนาะ ได้หลายได้หน่อยเฮาก็บ่ว่ากันนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายพร้อมทับการบ้านของแอดนะคะ แอดก็ขอจบการนำเสนอลงเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจน รวยรวยไปด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ